ท็อปออปชั่นล้นราคาดีเลขไมล์ต่ำแสนฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ รถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวแบรนด์หลัก 2 ระบบนะคะกับ Honda HR-V 1.5 eHEV นะคะ RS ปี 2022 เลขไมล์ 70,000 โลค่ะพี่ๆเดิมโรงงานสภาพนางฟ้ารถมือเดียวนะคะประวัติศูนย์แท้พี่ท่านใดที่สนใจหารถไปใช้งาน ไม่ควรพลาดคันนี้ ตามดูคลิปเต็มให้จบและทักสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้จัดรถสวยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยมาให้รับชมอีกหนึ่งคัน แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะสำหรับพี่ท่านใดที่ดูคลิปเต็มคลิปนี้จบแล้ว อยากเข้ามาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test drive พี่สามารถ walk in หน้าบริษัทได้เลยนะคะบริษัทเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะสำหรับวันนี้พบเจอกับหนูนะคะหนูจัดรถนะ ใหม่สภาพน้องๆป้ายแดงเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่าโลมาให้รับชมนะคะคันนี้ได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะและเป็นตัว 2 ระบบก็คือตัวไฟฟ้าบวกกับน้ำมันนะคะได้เป็น Honda HR-V นะคะตัว eHEV 1.5 ตัว RS นะคะเป็นตัวท็อปสุดปี 2022 ค่ะ เลขไมล์ 70,000 ราคา 789,000 นะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์เดิมโรงงานนะคะไมล์แท้ 70,000 โลพี่ๆบอดี้สีขาวมุกนะคะเป็นขาวแบบขาวเขาเรียกว่าขาวสไลด์ก็ไม่ใช่นะคะเป็นขาวแบบ ขาวออกแบบว่าสวยมากๆนะคะพี่ๆขาวกว่าขาวมุกอะเป็นขาวแบบขาวสไลด์นั่นแหละหนูขอเรียกขาวสไลด์แล้วกันนะคะสภาพนางฟ้าเลยนะคะพี่ๆเลขไมล์ 70,000 โลบอดี้เดิมโรงงานนะคะออปชั่นด้านในมาครบจัดเต็มเดี๋ยวใครสนใจเนาะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้บนหน้าจอนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 091-882-0616 นะคะหรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ แล้วก็ช่องทางการติดต่อได้ขึ้นให้หน้าจอแล้วเรียบร้อย เข้ามาลองขับมาลอง test drive มาดูตัวจริงกันได้เลย 789,000 บาทนะคะปี 22 นะคะ 1.5 RS eHEV ค่ะ กระจังหน้าเดิมโรงงานโลโก้ RS นะคะ ชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตไม่มีร่องรอยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light มีมาให้ครบบอดี้ด้านข้างเนี่ยมีอัพชิดๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยงัดง้างฝากระโปรง ผิวพรรณเหลี่ยมสันเดิมหมดสวยงามมากๆนะคะ เหลี่ยมสันโคมบอดี้ซ้ายขวาเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ใครสนใจคันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ กระจกพัดเดิมโรงงานรอบคันด้วยนะคะ ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานรัดมาด้วยยางบิดโตนปี 22 ยางพร้อมรถค่ะพี่ๆแม็กขอบ 18 เดิมโรงงานซีรีส์ยาง 225/50 R18 ยางบิดโตนนะคะดีดเบรกมา 4 ล้อสภาพเดิมกริบเลยนะคะ ดอกลึกๆ วิ่งใช้งานกันได้อีกยาวๆ โช้คอัพซุ้มล้อไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะคะ มาร์ค QC ทุกจุดเดิมโรงงานการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ช่วงล่างแน่นนะคะตัวรถใช้งานง่ายมากๆพี่ๆค่ะออปชันด้านในก็มาครบๆคันนี้มีบริการตรวจรถแล้วมากกว่า 274 จุดมีใบเซอร์การันตีให้ดูโครงสร้างบอดี้ทุกอย่างเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะมีไฟเลี้ยวมาในตัวมาพร้อมกับ Honda Lane Watch ให้ในตัวนะคะและคันนี้ก็ได้ในส่วนของ Honda Sensing มารอบคันด้วยนะคะมือเปิดเป็น Smart Entry Keyless นะคะเป็นหนังเดิมจากโรงงานนะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ เดิมโรงงานทุกจุดเบาะหนังคุณภาพดีนะคะเดินด้ายมาเป็นสีแดงสภาพห้องโดยสารหลังคา glass roof หรือว่า panoramic นะคะด้านบนนะเป็นหลังคาซันรูฟที่เป็นหลังคาแก้วธรรมดานะคะแต่ว่าไม่สามารถเปิดได้นะคะ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะร่องรอยไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาสภาพสวยทั้งล่างและบนการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้แผงประตูกระจกออโต้นะคะในส่วนของ2บานด้านหน้าแล้วก็ manual 2บานด้านหลังนะเส้นสายเหลี่ยมลายขอบประตูนะคะกระจกพาร์ทเดิมโรงงานค่ะ สวยมากไมล์ 70,000 ปี 22 นะคะคอนโซลด้านหน้าก็คุมโทนมาเป็นสีดำช่องปรับอากาศลมแอร์ก็ดีไซน์มาทรงสปอร์ตมากๆนะคะจอกลางทุกอย่างออปชั่นครบเดี๋ยวพาไปลงรายละเอียดทางฝั่งด้านนู้นนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะซุ้มเสาบี เดิมทุกจุดแผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงนะคะไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะคะสำหรับหัวน็อตสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะก่อนล็อกประตูทุกอย่างมาเดิมทั้งหมดเลยนะคะคันนี้ในราคา 789,000 คุ้มนะคะพี่ๆได้รถสภาพเดิมสวยๆแบบนี้ไปใช้งานตอนที่2แอร์หลังมีมาให้นะคะมาพร้อมกับจุดชาร์จ power outlet จุดชาร์จ USB 2 ตำแหน่งเนาะ นี่หลังคาด้านบนสวยมากพี่ๆเหลือเชื่อนะคะในราคา 789,000 เนี่ยสุดคุ้มที่พักศอกพักแขนตรงกลางมีมาให้เบาะปรับพับเก็บได้แบบ 40 60 นะคะ ลำโพงแผงประตูข้างประตูมีมาให้นะคะ กระจกพาร์ทเดิมเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวล็อกเด็กทุกอย่างอยู่เดิมหมดนะคะ สวยเดิมโรงงานค่ะผิวพรรณบอดี้ตัวรถไม่มีร่องรอยเลยนะคะ แม็กอัลลอยเดิมดิสเบรก4ล้อยางปีเดียวกันทั้ง4เส้นชุดไฟท้ายเขาเป็น LED และเป็นไฟเดิมยาวๆมาถึงตรงนี้เลยนะคะพร้อมกับโลโก้ Honda ที่เป็นโลโก้ไฮบริดมาในตัวนะคะ เส้นสายบอดี้เหลี่ยมลายสเกิร์ตชุดแต่งเดิมหมดกล้องถอยหลังเดิมโรงงานแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบกระจกพาร์ทเดิมรอบคันรถรุ่นนี้หนูบอกเลยว่าสวยมากๆสวยที่สุดและพี่ๆน่าใช้งานมากๆนะคะกระจกพาร์ทเดิมติดไลท์ฟ้าไลท์หมอกมาให้สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรก LED แล้วก็ครีบฉลามด้านบนนะคะได้เป็น shark fin นะคะ โคตรจะสวยพี่ๆยิ่งป้ายทะเบียนยิ่งสวยนะคะ หนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ติดเรื่องป้ายทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเลข3เลข4เลขอะไรก็ตาม ถ้ารถมันจะเป็นของเรามันมงคลกับเรายังไงเราซื้อไปมันก็มงคลค่ะพี่ๆนี่ผมก็เลยมองว่าเลขแบบเนี้ยนะคะ สวยเลขมันเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะคะเลขหามเลขตองนี่สวยมากๆนะคะ ในส่วนของท้ายเนาะเขาก็จะมีนะคะ ตรงนี้มันเป็นเหมือนช่องนะคะที่วางของด้านบนให้เนาะเดี๋ยวเราจะมีนะคะทีมงานช่างใส่ให้แน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะแต่เราขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่าเวลาลูกค้ามาเทสมาอะไรเงี้ยเขาก็จะงัดออกมาดูเหมือนเดิมนะคะ หัวน็อตกิ๊บๆเดิมๆค่ะ ไม่มีร่องรอยใดๆเลยทั้งสิ้น การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะ สภาพสวยมาก ประตูด้านท้ายเขาเป็นประตูไฟฟ้านะ กดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันยกขึ้นเองนะเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอย หัวน็อตโช้คสภาพสวยเดิมรางน้ำสปอตเมนอาร์ตเดิมหมดนะคะ ก็จะมีถาดยางรองมาให้ 1 ชั้นนะคะ ตรงนี้และด้านล่างเนี่ย ตัวนี้เขาไม่ได้เป็นชุดยางอะไหล่แม่แรงมาอยู่แล้วนะพี่ๆนะ เขาจะเป็นชุดปั๊มลมยางนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดให้ดู ไฟส่องเก๋งท้ายเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟสีขาวนะคะ นี่จะเป็นบล็อกเก็บของแบบนี้ แล้วก็ด้านในเป็นชุดปั๊มลมยางนะคะ ก็มีมาให้นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรชุดแม่แรงยางอะไหล่ อันนี้ไม่มีมา จะเป็นชุดปั๊มลมปกตินะคะ ของรถปีใหม่ๆ เขาจะเปลี่ยนเป็นชุดมาดปั๊มลมมาให้พร้อมจุกปั๊มลมเนาะ แล้วก็มาสูบลมนะคะ สวยทุกจุดเดิมทุกอย่างนะคะ สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดง ราคาสุดคุ้ม 789,000 นะคะ ผ่อนเดือนละ 13,000 ถึง 14,000 บาท ถ้าหนูมีงบนะที่สามารถซื้อคันนี้ได้ ที่สามารถผ่อนคันนี้ไหวต่อเดือนพี่ๆ หนูซื้อรุ่นนี้แล้วจบเลยนะคะ ใช้เป็นรถครอบครัวได้เดินทางต่างจังหวัดไกลๆได้ และรถปีใหม่แบตเตอรี่รับประกันจากศูนย์ให้ 10 ปี และได้เป็นตัวประหยัดเพราะว่ามันเป็นตัว 2 ระบบไฟฟ้ากับน้ำมันนะ พี่จะใช้งานควบคู่กันและประหยัดสุดๆแน่นอนนะคะ เบาะด้านนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ากระจกออโต้นะคะ2บาน manual 2บานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้าง ขับกลับบงกลับบ้านเดินทางไปเที่ยวสะดวกสบาย ไม่ต้องจอดและเสียบปลั๊กใดๆก็ตามเติมน้ำมันขับได้ ใช้ไฮบริดเมื่อรถจอดติดไฟแดงประหยัดไปในตัวพี่ๆ คุ้มมากๆ คันนี้นะคะ 789,000 ไมล์ 70,000 ปี 22 เหลือๆล้นๆนะคะบอกเลยว่าใช้งานวิ่งกันอีกยาวๆ ออปชั่นด้านในก็ได้มาแบบครบจัดเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะมีในส่วนของเปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้ที่เป็นไฟฟ้า Honda Sensing Traction Control ล็อกล้อกันล้อสะบัดเลื่อนไหลนะคะ แจ้งนะคะเตือนเกี่ยวกับฝนตกนะที่ปัดน้ำฝนทุกอย่างออโต้นะคะด้านหน้านะ เปิดฝากระโปรงเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากระโปรงหน้า ตัวนี้เป็น Push Start นะคะ นี่ มาดูนะคะในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 71,492 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งานตัวรถพอปิดประตูเข้ามาแล้วเงียบมากๆพี่ๆด้วยความที่มันสตาร์ทขึ้นมามันจะเป็นไฮบริดใช่ไหมเพราะว่าแบตเตอรี่มันเพียงพอนะคะมันก็จะสตาร์ทโดยใช้ไฮบริดเมื่อจอดอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราวิ่งระยะทางไกลๆมันถึงจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันให้เรานะ เลขไมล์70,000ค่ะ ตามการใช้งานจริง พวงมาลัย multifunction นะคะ สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงทิปหน้าจอ แจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนการเหยียบเส้นทึบเส้นขาว แจ้งเตือนล็อกเลน มี cruise control มาให้ เป็น 3 ก้านแบบดีไซน์มาเก๋ๆแบบนี้ และเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่สามารถหมุนใช้งานได้แบบว่าคล่องตัวมากๆนะคะ และมีเกียร์ paddle shift มาให้ในตัวด้วยนี่ บอกเลยนะว่าสุดคุ้มสำหรับสายที่ชอบความเร็วความซิ่งนะคะ แอร์ออโต้แบบดิจิตอลค่ะ มีลมเย็นลมร้อนมาให้ แต่ว่าไม่ได้เป็น dual แบบแยกโซนนะคะ จอกลาง touch screen นะคะกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้แบบนี้นะคะ เกียร์ก็ใช้งานง่ายพี่ๆ เวลาเราเข้าเกียร์ R เนาะ กล้องด้านข้างมันจะปรับตามระยะสายตาเราให้เลยนะคะ เข้าเกียร์ P ก็กล้องก็ปรับลงมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น wireless charge แล้วก็ power outlet ด้านใน จุดชาร์จ USB นะคะ ช่องเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้ได้นะ วางโทรศัพท์ได้ แล้วก็จุดชาร์จอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ติดปกตินะคะ จอกลางรองรับในส่วนของ Bluetooth USB นะคะ CD DVD เนาะ วิทยุ FM AM นะคะ เล่นได้หมด นี่เห็นไหม สวยงามนะคะ น่าใช้งานมากๆ เชื่อมต่อ USB ทุกอย่างได้ครบจบหมดค่ะพี่ๆ สัมผัสทัชสกรีนได้เป็นจอแท้จอเดิมของเขาเป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโคเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ นี่มีให้ลดเวลาแบบควบคุมนะคะ เวลาลงทางลาดชัน ลดลงทางลาดชันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เป็นโหมด normal ธรรมดาหรือว่าจะเป็น drive mode ได้ กุญแจก็เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ น่ารักตะมุตะมีมาก กุญแจดีไซน์ดีมากนะคะของ Honda รุ่นนี้นะ ก็จะมีในตัว FE นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ขึ้นไปเนาะ ช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะคะ ช่องเก็บสัมภาระที่พักแขนเป็นหนังนุ่มๆเลยนะคะ มาดูไฮไลท์ของเรานะคะ โอ้โห เบาะสวยมาก นี่ไฮไลท์ก็คือหลังคา glass roof ด้านบนหรือว่า panoramic นะคะซันรูฟนั่นเองนะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยกระจก part เดิมค่ะ ของเดิมด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ มีม่านนะ มีม่านบังให้แต่ว่าเป็นม่านแบบ manual ดึงแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าเวลาที่เราแบบว่าฝนตกอยากขับรถไม่มีแดดเนาะ เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกด้านบนเป็นตัดแสงให้แบบออโต้นะคะ ไฟเก๋ง ติดทุกดวงนะคะ เป็นไฟ LED สีขาวที่บังแดดมีกระจกมีไฟส่องหน้านะคะ ดีไซน์เก๋มากๆพี่ๆแอร์แบ็กรอบคันแล้วเรียบร้อยพี่ไม่ต้องห่วงรุ่นนี้นะ ท็อปสุดแล้วด้วยนะคะ ก็จัดมาให้แบบเต็มสูบเต็มระบบนั่นแหละนะคะพี่ๆใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะ ดีไซน์หรูๆรถแบบสไตล์แบบครอบครัวแบบหรูหราแบบนี้ ในราคา 700,000 ไม่ต้องไปเล่นให้มันหนักๆเป็นล้าน เพราะว่าหายไปจากป้ายแดงเยอะแล้ว พี่ทักมาหาหนูได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ เดี๋ยวหนูพาพี่ๆเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูค่ะในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะบล็อกเครื่องเดิมโรงงาน Mark QC ทุกจุดเดิมหมด แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะรับประกันจากศูนย์บริการ 10 ปีนะคะ แบตเตอรี่ที่เป็นมอเตอร์เครื่องยนต์หรือว่าแบตเตอรี่เครื่องยนต์พวกหนูดูแลให้ ถ้าเก่าเสื่อมสภาพเปลี่ยนใหม่ให้เลย ตัวไฟด้านหน้านะคะ ไฟเดิมไม่มีโดนแงะโดนไขนะคะคานด้านข้างเนาะสภาพสวยสปอตเม็ดอาร์คกระโหลกสำรองไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูป สวยและเดิมทุกจุดค่ะพี่ๆนี่ สวยมากเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบครบแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100% พร้อมใช้งานไม่มีตกท้องช้างนะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทครบเลยนะคะคันนี้เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตผิวพรรณเดิมหมดนะคะนี่ สวยทุกฝั่งค่ะพี่ๆการันตีให้เลยปั๊ม ABS ทุกอย่างทำงานปกติหมดพัดลมทุกอย่างนะคะ เดิมนะคะพี่ๆสายพานหน้าเครื่องพี่ไม่ต้องเป็นห่วงตัวนี้เนาะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นระบบนะคะที่เป็นสองระบบแล้วเรียบร้อย ไม่มีนะคะในส่วนของอะไหล่สึกหรอให้คิดมากแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ช่องทางการติดต่อหน้าโปรไฟล์นะคะ ดูแลบริการให้ทุกจุดตรวจรถให้แล้วเรียบร้อย ขอดูเอกสารได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องอันอันเพชรยนต์ฝากไว้ด้วยกับ Honda HR-V 1.5 RS เป็นตัว eHEV คันนี้นะคะ ปี 22 ค่ะ สีขาวสไลด์สวยๆเลย บอดี้เดิมโรงงานมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์70,000 ราคา 789,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 กว่าบาทนะคะ ไม่เกิน 14,000 พี่ๆท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้ วันนี้หนูลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะพี่ๆเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ